กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด จัดพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรในงานเทิดพระเกียรติ รวมพลังประชาชน เทิดไท้องค์ราชินี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา 12 สิงหาคม 2556 ค่ะ เมื่อค่ำวานนี้ที่สนามกีฬาจังหวัดจันทบุรี พลเรือโทสนธยาน้อยฉายา ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้เป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรในงานเทิดพระเกียรติ รวมพลังประชาชน เทิดไท้องค์ราชินี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา 12 สิงหาคม 2556 โดยมีนายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้าประชาชน กลุ่มพลังมวลชนจังหวัดจันทบุรีและตราด นักเรียน นักศึกษา ร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก โดยการจัดพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร ในกิจกรรมเทิดพระเกียรติ รวมพลังประชาชน เทิดไท้องค์ราชินีในครั้งนี้ ก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา 12 สิงหาคม 2556 และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ การจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ รวมพลังประชาชน เทิดไท้องค์ราชินี สู่สายตาประชาชนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว ได้รับความสนใจจากประชาชนจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราด เดินทางเข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก